สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะการท่องเที่ยวแบบ backpack นะคะเป็นการท่องเที่ยวที่ใครหลาย ๆ คนใฝ่ฝันค่ะและยิ่งในเวลานี้นะคะโลกโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็เทคโนโลยีทำให้คนที่ไปเที่ยวตามที่ต่าง ๆ นะคะ สามารถบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองได้นะคะ และใน Facebook นะคะ มีหนุ่มน้อยคนหนึ่งค่ะที่ใช้ชื่อว่า The Walking Backpack นะคะกำลังเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่หาความหมายของชีวิตผ่านการเดินทางค่ะ และวันนี้ค่ะอยู่กับเราแล้วนะคะ น้องปั้นจิรพัฒน์พัวพิพัฒน์สวัสดีค่ะน้องปั้นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ปกติปั้นไม่ได้อยู่เมืองไทย
ใช่ครับก็ปกติผมเรียนอยู่ที่สิงคโปร์ครับ
อ๋อ
ครับก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่อาร์มนะครับเชิญมารายการวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะก็เห็นว่าแฟนๆใน Facebook เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนว่าคนรุ่นใหม่สนใจสิ่งที่ปั้นกำลังทำอยู่
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ ครับก็คือปกติเนี่ยคือด้วยความที่ว่าผมเป็นเด็กแล้วก็เล่าเรื่องประเทศสิงคโปร์คือผมเรียนอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ตั้งแต่ม.3 นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เป็นคนชอบอิสระก็เลยไปออกเดินทางก็เลยเป็นที่มาของเพจ The Walking Backpack ครับผมเป็นการเดินทาง
อ่าฮะอย่างที่เปิดรายการนั้นก็คือเราขี่จักรยานไปทั่วเกาะสิงคโปร์
ที่เปิดรายการครับคือผมนั่งอ่านหนังสือสอบอยู่วันหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าผมมีไอเดียว่าผมอยากขี่จักรยานผมเป็นคนชอบขี่จักรยานแต่ผมคิดว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งอ่ะเราขี่จักรยานรอบเกาะสิงคโปร์ภายในวันเดียวอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนั่งอ่านหนังสือสอบอยู่ด้วยความเบื่อนะครับแล้วก็คิดในใจเอ๊ะน่าสนใจดีผมก็วันหนึ่งเวลาว่างพอดีผมก็เอาไอเดียนี้มีกระเป๋าเป้แล้วก็กล้องถ่ายรูปกับขาตั้งกล้องก็ขี่จักรยานแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตัวเองขี่จักรยานรอบเกาะสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ปกติที่สิงคโปร์มีใครทำอะไรอย่างนี้ เยอะไหมคะ ขี่จักรยานรอบเกาะเนี่ย
มีครับมีครับการขี่จักรยานรอบเกาะมีครับเพียงแต่ว่าคนที่เอาเรื่องราวเนี่ยมาถ่ายทอดลงเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นภาพถ่ายเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมด้วยความที่ว่ามีไอเดียนะครับเป็นไอเดียที่ ตกตะกอนอยู่ในหัวครับนอนคิดนอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ้ยอยากทำไม่รู้จะมีโอกาสทำไหมสุดท้ายก็เลยได้ไปทำก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมภูมิใจมากตัดเองคิดเองถ่ายเองทุกอย่างเองหมดเลย
อ่าฮะ ตัดต่อเองนี่ยังไม่เท่าไหร่คิดเองนี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะแต่ที่ถ่ายเองเนี่ย
ครับ
นะคะไอ เวลาปั่นจักรยานอยู่แล้วเราเห็นหน้าอย่างนี้ก็คือ ติดกล้องไว้ตรงแฮนด์หรือยังไงคะ
เป็นมือหนึ่งครับเป็นมือหนึ่ง
อ๋อ
ครับเป็นมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งถือขี่จักรยานครับใช่ครับแล้วก็จะมีหลายแบบมีตั้งขาตั้งกล้องไว้ที่ถนนผ่านจักรยานผ่าน
อ๋อ แล้วก็วิ่งไปเก็บ
มีทุกแบบครับวิ่งไปเก็บครับ
ทำอย่างนี้ในเมืองไทยไม่ได้นะเพราะกลับมากล้องจะหายนะ
กล้องหาย
<laughs> ไม่สามารถจะวิ่งกลับมาเก็บกล้องทันแล้วจากนั้นก็มาตัดต่อไปต่อช็อต
<laughs> ครับ ครับผมครับผมครับ ใช่ครับก็ตามช็อตครับผมครับผมครับ
ไป เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้เพราะอยากจะให้แนะนำเรื่องการใช้กล้องหน่อยเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากถ่ายรูปกันทั้งนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะถ่ายกันได้แค่เซลฟี่นะอันนี้ทำยังไงที่จะเห็นวิวทิวทัศน์ด้วยนะคะตอนนี้เรียนวิศวะ
ได้ครับ ครับ อะไรอย่างนั้นนะครับ ครับครับผม ครับ
อยู่ที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ
คือตัวผมเป็นคนโชคดีนะครับตั้งแต่ผมเรียนโยธินผมเรียนโยธินบูรณะตอนอยู่ม.3 นะครับแล้วก็โชคดีสอบได้ทุน
ค่ะ
รัฐบาลที่ประเทศสิงคโปร์ไปเรียนมัธยมปลายที่นู่น
อ๋อ
แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆเป็นคนชอบเรียนฟิสิกส์เลขนะครับก็
ค่ะ
สุดท้ายได้มีโอกาสไปเรียนวิศวกรรมศาสตร์สาขานาโนครับ
อ
วัสดุศาสตร์สาขานาโนืที่มหาลัยที่สิงคโปร์ชื่อ
ม
NUS ครับ National University of Singapore ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่น้องปั้นนะคะจะมีผลงานมาฝากสายตาผู้คนในโซเชียลมีเดียนะคะรวมถึงมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ออกมานะคะย้อนเวลากลับไปนะคะเคยมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ทำให้คุณพ่อน้องปั้นน้ำตาไหลมาแล้วนะคะคำพูดนั้นก็คือว่า ลูกชายของคุณจะเรียนไม่จบชั้นมัธยม เกิดอะไรขึ้นกับช่วงเวลาในเวลานั้นก่อนที่เราจะฝ่าฟันแล้วก็สอบชิงทุนไปเรียนที่สิงคโปร์ได้
ก็ คือชีวิตผมก็ไม่ได้ลำบากโหต้องฝ่าฟันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นคำพูดที่ตอนนั้นตอนผมอยู่ป.3 ครับคุณ
ค่ะ
นั่งอยู่ในห้องไม่นิ่งนะครับ เวลาอาจารย์พูดก็ชอบเดินไปเดินมา เดินอาจารย์ว่าก็มานั่งที่นั่งอะไรเงี้ยครับ
มันก็เหมือนน่าจะเป็นเด็กปกติป่ะคะ
เป็นเด็กใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วก็ผมก็ชอบชวนคุยกับเพื่อนการเรียนผมดีนะครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่าเนี่ย
อ่า
ลูกคุณเนี่ยน่าจะเป็นโรคสมาธิสั้นนะพาไปหาจิตแพทย์หน่อย คุณแม่คุณพ่อก็พาไปหาจิตแพืทย์
อ ม
แล้วก็จำได้ว่าคุณหมอก็ว่าใหญ่เลยทำไมเป็นเด็กไม่ดีทำไมดื้อไปสนแล้วคุณหมอก็ให้ออกมานั่งข้างนอกแล้วคุณแม่เข้าไปคุณพ่อเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าคุณหมอพูดอะไรนะครับจนผม อยู่ม.4 ม.5 แล้วครับคุณพ่อคุณแม่ก็เล่าให้ฟังทีหลังว่าเนี่ยคุณหมอพูดว่าจะเรียนไม่จบม.6
อ๋อ
เพราะว่าสมาธิสั้นมากอ่านหนังสือได้ไม่เกิน
เพิ่งมารู้ตอนม.4 ม.5 เหรอคะ
ประมาณม.4 ครับม.4 ครับผมครับ
แต่ว่าในระหว่างนั้นก่อนหน้านั้นหลังจากป.3 นี่คือเราต้องกินยาอะไรไหมคะ
ใช่ครับก็คือคุณหมอเนี่ยให้ยามาแผงใหญ่มากนะเป็นยากดประสาทครับซึ่งผมก็มารู้ทีหลังว่ามันคือยากดประสาท แล้วคุณพ่อผมด้วยความที่คุณพ่อเหมือนหมอฟันนะครับก็เข้าใจว่ามันคือยาอะไรคุณพ่อก็ให้กินไปวันหนึงคุณพ่อถามเอ๊ะวันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้างผมก็บอกเออง่วงๆซึมๆอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
คุณพ่อบอกว่าเออทิ้งยาไปเลยยาก้อนนี้แผงนี้แพงมากนะผมจำได้ราคาหลายบาทเออเป็นหมื่นบาทได้มั้งครับ
แล้วเราสงสัยไหมตอนที่ตอนนั้นไปหาคุณหมอแล้วหมอต้องให้เรากินยาค่ะ
ผมเป็นคนรู้สึกว่าผมไม่มีปัญหาอะไรกับผมครับผมเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่มีปัญหาเพื่อนผมก็โอเคเพื่อนผมก็โอเคกับผมทุกคนรักผมผมเล่นกีฬาได้ทำทุกอย่างได้โอเคเรียนก็ดีเพียงแต่ว่าเหมือนอยู่ดีๆอาจารย์ไม่ชอบเราแค่นั้นเอง
อ๋อ <laughs> อ๋อให้กินผมก็กินอ่า อ่า
ตอนนั้นก็เลยมีการย้ายโรงเรียนเกิดขึ้นผมเคยช่วงหลังๆพอผมโตขึ้นนะผมได้ไปอ่านหนังสื
ค่ะ
อคนหนึ่งมีศาสตราจารย์ ประเทศอังกฤษชาวอังกฤษคนหนึ่งพูดไว้นะครับเขาบอกว่าเด็กเนี่ย ที่เป็นโรคสมาธิสั้นอ่ะไม่ได้เป็นโรคจริงๆหรอกแต่เป็นโรคสมาธิสั้นเพราะว่าความเยาว์วัยเด็กทุกคนอ่ะมันซนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคสมาธิสั้นเขาบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องแบบเส้นบางๆครับสีเทาอะครับเป็นโรคหรือเปล่าหรือเป็นแค่ความซนของเด็กเท่านั้นเอง
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งทางการแพทย์ก็อาจจะตีความว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้รักษาแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ไปครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ผ่านมันมาได้ด้วยการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ไม่มีปัญหาครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ ความจริงมีอันตรายอะไรไหมคะโรคสมาธิสั้นเนี่ย
ไม่นะครับก็ ผมว่าปัญหาก็คือเราอาจจะนั่งไม่นิ่งนะครับไม่สามารถจะอ่านหนังสือจบ
ค่ะ
เล่มนี้ไม่ยากนิดนึงนะฮะจบหน้าอะไรอย่างเงี้ยคืรับหรือว่าการเขียนการอ่านอะไรครับก็จะมีการกระโดดคำไปกระโดดคำมาเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นก็จะมีแบบ
อ ม
dyslexic เข้ามาด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าตัวผมโตขึ้นมาครับ ผมคิดว่า มันโตขึ้นมาเราก็จะรู้ครับว่าสังคมต้องการอะไรจากเราเราควรจะทำตัวยังไงครับก็
อือฮะ
ปรับตัวพัฒนาตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะแล้วเรื่องราวนะคะของปั้นก็ได้ถ่ายทอดในหนังสือเล่มนี้นะคะ The Walking Backpack ออกเดินแล้วอย่าหันหลังกลับนะคะซึ่งในบทที่2นะคะได้เขียนถึง
ครับ
เรื่องโรคสมาธิสั้นด้วย
ครับครับ
นะคะเป็นส่วนหนึ่งก็ตั้งแต่เปิดบทที่2มานะคะในตอนนี้ชื่อว่าอะไรนะโจ๊กอุ่นๆบนภูเขา
ครับ
คือ รักษาโรคได้ดีที่สุด
ใช่ครับ
นะคะ
ก็คือว่าหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับต้องเล่าให้ฟังว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมเริ่มออกเดินทางคนเดียวนะครับเกี่ยวกับการออกเดินทางคนเดียวของผม
ค่ะ
ไปแต่ละประเทศต่างๆไปเรื่อยๆนะฮะประเทศแรกที่ไปก็เป็นประเทศมาเลเซียแล้วค่อยมาเรื่อยๆแล้วก็พอเดินทาง